แม่พี่น้อง เห็ดผึ้งดอกงามๆ จ้าพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 18 19 จ้า 19 เนาะ เห็ดนะพี่น้อง เห็ดหน้าแดงก็ยังมีอยู่ นี่แม่จ้าพี่น้อง มึงดูล่ะ เห็ดน้ำหมาก ดอกงามๆ จ้าพี่น้อง นี่จ้าดอกหนึ่ง โอ้ย มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 19 แล้วพี่น้อง นี่แม่จ้าดอกหนึ่ง มึงดูล่ะ ลี้อยู่ในใต้ใบไม้นี่ พี่น้อง นะ วิวทิวทัศน์ ชมวิวทิวทัศน์ไปนำจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องมึงดูล่ะ เพิ่นก็ ยา มันถืกฝนเปื่อยพี่น้อง เห็ดหน้าแดง ออกเป็นหมู่เลยจ้าพุ้นน่ะ นั่นแม่พี่น้อง ดอกบักใหญ่ เบิ่งดูล่ะ เห็ดหน้าแดงพี่น้อง นี่เลยพี่น้อง ยังมีอยู่พี่น้อง เห็ดหน้าแดง ออกเป็นหมู่เป็นหมู่เลยจ้ะ เบิ่งดูล่ะพี่น้อง